เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพาญาติโยมมาชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติตอนกลางคืน ที่ชายป่าวัดโปรดเกตอเมริกา กับการมาแคมปิ้งหรือว่าการ มาจำวัดที่กฎ ที่ญาติโยมเห็นตรงนี้ก็คือกฎนะที่เป็นวงกลมทางด้านซ้ายมือด้านล่าง ส่วนด้านบนเห็นคุณโยมสิริบอกว่า จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ จันทรุปราคาว่าอย่างนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น มีจันทรุปราคา เราก็ดู หลังคากดกันก่อน วันนี้อาตมาภาพพาญาติโยมมา เปลี่ยนบรรยากาศชมบรรยากาศกลางคืนกับการเฝ้าดูกองไฟ กลัวไฟมันจะลามก็เลยต้องมาเฝ้านะ โอเค เป็นไปได้ดีเลย คุมไฟได้แล้วสบายแล้ว ก็ปล่อยให้ไหม้ทั้งคืน โอเคนะญาติโยมสำหรับค่ำคืนนี้ เซฟนิดหน่อย เซฟหน้าจอนิดหน่อย เพราะว่า พระจันทร์สวย